คุณจะบอกว่าเรื่องนี้นักแสดงเยอะมาก ปลาหมึกก็สดอร่อยมาก อันนี้ต้มยำปลาช่อนน้ำข้นคุณผู้ชม อร่อยมาก จะเข้าโรงฉาย เดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ในเครือเมเจอร์ ทั่วประเทศโรงหนังเครือเมเจอร์ทั่วประเทศ คุณตูบ สาย dark ปิดเมืองกัด คนที่ชอบสัตว์เลี้ยงนะ คนที่รักสัตว์อ่ะ เรื่องนี้เหมาะ แล้วก็ เจ้าของเขาลงเล่นเองด้วย นายทุนเนี่ย มีลุงเนี่ยเขาลงเล่นเองด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ภรรยาเขาก็มาร่วมด้วย เขาบอกว่าตอนนี้จะเร่งเรื่องภาพยนตร์เน้นเรื่องภาพยนตร์ให้จบเลย
บอกนั่งรถเหนื่อยไหม
นั่งรถไม่เหนื่อยเลยค่ะนั่งรถสบายมากเลย รถเบนซ์พระเจ้าเหา
แม่ครับผักกะหล่ำครับ อันนี้แม่ขอเก็บไปแล้วนะ
จ้าลูกรัก
ครับผม
น่ารักมาก
ครับครบถามครบยังครับแม่
ฮะ
ครบหรือยังครับ
ขาดไข่เจียว
ไข่เจียวเนาะ
กี่ชั่วโมง
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าผัดผักเจ้าเนี่ยอร่อย ผัดกะหล่ำปีเขาก็อร่อยผัดผักบุ้งก็อร่อย มันร้อนๆเนี่ยคุณผู้ชม เราขายถูกอ่ะ ขายถูกแล้วก็อร่อยคน ไปหมด คนรอคิวเยอะก็จริงแต่มันไม่นานเพราะเราทำเร็ว
6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง
เมื่อตื่นตั้งแต่ตี 4ช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าตี 5แต่งเสร็จออกจากบ้าน 7:30ไปถึงปักธงชัยเขื่อนลำพะเพิง เกือบเที่ยงคุณผู้ชม เมื่อกี้ถ่ายทำเสร็จประมาณเกือบ6 โมง ออกจากปักธงชัยเขื่อนลำพะเพิงอ่ะวัดตะขบอ่ะ มาถึงเนี่ยเพิ่งมาถึง มันก็สนุก สนุกแล้วก็ อันนี้หัวปลาช่อนคุณผู้ชมมันจะหนึบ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  มันจะหนึบอร่อยมาก ที่นี่เขาขายดีเขาก็เลย เขาขายดี
เขาบอกว่าเด็กๆที่นู่นรู้จักแม่
ใคร
เขาบอกเด็กๆที่นู่นรู้จัก
ใช่โอ้โหดีใจมากเลยมีเด็ก อีสานชาวปักธงชัยนครราชสีมามาต้อนรับแม่ค้าทั้งตลาดขอฉันเซลฟี่ น้ำใจงดงามคนอีสาน น่ารักที่สุดในโลกเลย แล้วก็ ฉันซื้อน้ำมะนาว2 แก้วไม่เอาตังค์ฉันอีก หัวใจยิ่งใหญ่ในวัดตะขบอ่ะมีแต่คนน่ารัก รู้สึก รักคนอีสานมากเลย น้ำใจงดงาม ต้อนรับฉันอย่างดี คือจะบอกว่ามีความสุขมาก
เขาหลับในรถ
นอนหลับในรถเพราะว่าแม่ นอนน้อยแล้วเส้นเลือดสมองจ้าขอบใจมาก เส้นเลือดสมองมันจะแตก เพราะแม่ปวดหัวจนแบบ แม่ก็เลยเข้าไปงีบในรถ1 ชั่วโมง กลัวเหมือนกัน กลัวเส้นเลือดสมองแตกแล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เพราะเราแก่แล้ว64แล้วไง แล้วไปนั่งงีบในรถ1 ชั่วโมงรู้สึกดีขึ้น คนอีสานเป็นคนน่ารักมีน้ำใจงดงาม ไปแล้วมีความสุขมาก วันนี้ดีมากเพราะมันไม่ใช่ช่วง วันหยุดนักขัตฤกษ์ หรือวันหยุดราชการมันทำให้รถไม่ติด มันทำให้เราขับรถสะดวกสบาย ชื่อภาพยนตร์เรื่องคุณตู่สายดาร์กปิดเมืองกัด ตามดูให้ได้ ทั้งนางเอกพระเอกน่ารักมาก แล้วก็ ดาราเนี่ย น่ารักมาก อากาศที่ เขื่อนลำพะเพิงอ่ะดีมากคุณผู้ชม อากาศเย็นสบายวันนี้ ทำงานไม่เหนื่อยเลยเพราะอะไรเพราะว่าอากาศเย็นสบายมากเลย แล้วผู้กำกับก็ใจดีมาก ทีมงานทุกคนน่ารักดาราทุกคนที่มาร่วมแสดงในเรื่องนี้ก็ ให้เกียรติแม่มากทั้งนายทุนที่เป็นเจ้าของหนังเรื่องนี้ก็ ให้เกียรติแม่มาก ทั้งผู้ประสานงาน น่ารักหมดวันนี้ทำงานราบรื่นมีความ ทำให้กินอาหารอร่อย
เขาบอกอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่วิภาวดี ร้านนี่ร้านของเฮียชื่อร้านอะไรวะ ป้าอยู่ แม่เคยพามากินไง ตอนที่ก็มีแก๊สน้ำตา แล้วแม่มานั่งกินตรงเนี้ยแล้วคุณดูคลิปนั้นของแม่10 ล้านคนเนี่ยรู้ป่ะ เนี่ย เมื่อก่อนนั้นนะร้านเนี้ยไม่ขายดีเท่านี้นะตั้งแต่คลิปนั้นของแม่ออกไป10 ล้านคนน่ะคนแห่มากินเต็มเลยมันขายดี ขายดีมาก โดยตากล้องชอบกิน ตากล้องชอบกินมากบอกว่าผัดผักที่นี่ก็อร่อยผัดหอยลายก็อร่อยผัดปลาหมึกก็อร่อยต้มยำหัวปลาเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลย ปลาเขาสดไม่เหม็นคาวแล้วต้มยำเขาอะเข้ม แล้วก็ถึงแม้จะคิวเยอะนะแต่รอไม่นานนะแป๊บเดียวเองพอได้โต๊ะนั่งนะแป๊บเดียวขอพับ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 มาละ ไม่นาน ได้ เอาข้าวอีกไหมลูกพอแล้วเหรอ วันนี้ลาไปก่อนคุณผู้ชมแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันใหม่ก่อนคืนนี้คงไม่ไลฟ์แล้วเพราะแม่